ยายของจอห์นเล่าว่าเธอเติบโตขึ้นในสลัมชิคาโก ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กใกล้ท่าเรือ และหนึ่งในความทรงจำแรกๆของเธอคือ ในช่วงฤดูร้อนที่ร้อนจัด วันหนึ่งเมื่อเธอกับพี่สาวกำลังหาที่นั่งชิวๆทั้งคู่ก็ไปพบสะพานไม้ตรงท่าเรือ ที่แทบไม่มีใครใช้ใกล้โกดังร้างหลังหนึ่ง ทุกคืนสองพี่น้องจะเดินลงไปยังท่าน้ำและนั่งที่ขอบสะพานไม้ตอนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ยายของจอห์นยังจำสัมผัสของสาหร่ายทะเลที่ไหลผ่านปลายเท้าได้อย่างชัดเจน ช่วงหนึ่งเธอยังรู้สึกผูกพันกับมันด้วยซ้ำในตอนที่พวกเธอหย่อนเท้าลงไปในน้ำนิ่งขุ่นๆ กระทั่งหลายปีผ่านไป เธอกลับไปที่ท่าน้ำอีกครั้ง และพบว่าโกดังนั้นถูกรื้อทิ้งไปแล้ว ด้วยความสงสัย เธอจึงสอบถามไปยังกรมผังเมือง และได้รู้ความจริงว่าโกดังนั้นเคยเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งมาเฟีย ที่ลอบดำเนินธุรกิจค้าประเวณีในพื้นที่ เรื่องทั้งหมดถูกเปิดโปงหลังจากมีสมาชิกแก๊งคนหนึ่งฆ่าโสเภณีแล้วเอาศพโบกปูนไว้ที่เท้า แล้วทิ้งลงทะเล เจ้าหน้าที่สอบสวนพบศพจำนวนมากภายในน้ำและสิ่งที่ทำให้มีคนพบศพเป็นครั้งแรกคือ ชาวประมงที่แล่นเรือผ่านมาในตอนเช้า เห็นเส้นผมของเหยื่อบางคนลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำเหมือนสาหร่ายทะเล